ที่สองนะครับทักทายคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมผ่านทุกช่องทางขอบคุณทุกความเห็นที่ส่งเข้ามาใน
ค่ะ
Facebook Live นะครับขออภัยน่าจะไม่มีเวลาอ่านออกอากาศแต่ผมเห็นผ่านตาทุกคอมเมนต์นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ขอบคุณที่ทักทายกันเข้ามาด้วย
เนี่ยคอมเมนต์ประมาณ สามสี่ คอมเมนต์หลังๆเนี่ยชอบข่าวคุณอัมคา
อ่า
คือเมื่อวานนี้เห็นแล้วว่าเราควรจะต้องมีข่าวอะไรแบบนี้บ่อยๆออกมา
เนาะ
ทำ ทำดีพี่เขาคงไม่ได้หวังผลอะไร นอกจากจะหวังให้ว่าจะได้ช่วยเหลือจะได้ดูแลกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ในเมื่อทำดีสังคมต้องการข่าวแบบนี้มาจรรโลงใจเยอะๆอืม
ครับ คือบรรยากาศบ้านเมืองจะวุ่นวายอย่างไรตึงเครียดอย่างไรขอแค่เรามีน้ำใจกับคนรอบข้างแค่นั้นมันก็น่าอยู่มากขึ้นแล้วนะ
จริงจริง จริงค่ะ แล้วก็ชื่นชมด้วยความช่างสังเกตของพี่เขาอะนะ
อืม ครับ
มาดูอีกเรื่องหนึ่งอ่ะเดี๋ยวจะสรุปเลยก็แล้วกันนะคะ หลังจากที่คุณฉายบุญนาคนำคณะ
อืม
เอ่อ บก.บรรณาธิการต่างๆเนี่ยมาแถลงข่าวการปรับเนชั่นโฉมใหม่ แล้วก็การลาออกของบรรดาอดีตผู้ประกาศหรือผู้ดำเนินรายการไปก่อนหน้านี้ล็อตใหญ่อะนะคะ
ครับ
มันมีประโยคนึงก็คือนั่นน่ะคุณวีระศักดิ์พงษ์อักษรคุณป๋องก็เป็นบกหนึ่งในบกด้วย ก็คือพิธีกรเนี่ยพอคุณฉายพูดจบใช่ไหมเขาบอกอ่ะแต่ละท่านมีใครจะเปิดใจอะไรยังไงไหม
ครับ อืม
ปรากฏว่าคุณวีระศักดิ์พงษ์อักษรบรรณาธิการบริหารของหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจนี่แหละค่ะ เอ่อ เปิดใจตอนหนึ่งบอกว่าการทำงานของสถานีบิดเบี้ยว
อ่ะต่อต่อต่อ
ประโยคแล้ว รู้สึกเศร้าใจที่ผู้สื่อข่าวภาคสนามเนี่ยเวลาออกไปรายงานข่าวการชุมนุมต้องหลบหลบซ่อนๆ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ดูแลสื่อทีวี คือคุณ คุณ คุณวีรศักดิ์เนี่ยแกอยู่ในส่วนของสื่อสิ่งพิมพ์นะ แกก็บอกว่าดูแล้วแกก็สะท้อนใจก็เศร้าใจนะ เวลาไปรายงานข่าวต้องปิดไมค์ต้องไม่มีชื่อไม่มีไมค์เนชั่น ต้องอยู่ห่างจากม็อบ เป็นสิ่งที่ไม่ดีขณะที่ช่องอื่นเนี่ยสามารถไปรายงานตรงกลางม็อบกลางมวลชนได้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณวีรศักดิ์เองแกก็ตั้งคำถามว่าเนชั่นมาอยู่จุดนี้ได้ยังไง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคือการกลับไปสู่การทำหน้าที่สื่ออย่างแท้จริง เป็นสถาบันสื่อทุกคนมีความภาคภูมิใจได้มากที่สุด การที่เราดึงกลับแม้ว่าจะบิดเบี้ยวไปบ้างระยะหนึ่ง เป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้ถ้าทุกคนช่วยกัน คุณวีรศักดิ์เองเนี่ยเคยจัดรายการก่อนหน้านี้ สามบก.
ครับ
สุดท้ายเนี่ยก็โดนปรับผังออกไป ก็คือเป็นผู้บริหารชุดเก่านี่แหละที่ก็ปรับผังออก
เอาออกกลางอากาศเลยนะเออพูดกันตามตรง
คุณขยี้เหรอ
ไม่ไม่ก็จริงๆคืออยู่ๆก็จากที่เคยมีรายการอยู่ๆวันรุ่งขึ้นก็ไม่ต้องมีอ่ะ
เอ่อ มัน เออ มันไม่ใช่เหมือนแบบเป็นผังแบบสิ้นเดือนจะไปไตรมาสหนึ่งจะไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่า แบบ แบบที่โดนกันหนักๆสมัยคุณทักษิณอะอย่างนั้นเลย
แบบที่โดนกันน่ะนะคะ
อืม
ก็ปรากฏว่าอ้าว คนที่เขาเคยจัดอยู่เขาก็รู้สึกว่าอันนี้ประเด็นนี้ถูกพาดพิง
อืม
คุณสันติสุขมรงศรีเมื่อ เมื่อหลังพอได้ฟังปุ๊บเมื่อวานนี้มีการชี้แจงประเด็นนี้เลยนะคะ โพสต์ Facebook ส่วนตัวบอกว่าผมว่าผมก็เดินออกไปดีๆแล้วนะครับ เอ่อ แล้วเจ้าตัวก็ เอ่อ โพสต์เป็นข้อความแล้วก็เป็นภาพเรตติ้ง
ครับ
รายการแกเนี่ยเรตติ้งสูงสุดในช่องนะ
ที่วงอยู่คือรายการที่คุณสันติสุขจัดอืม
อ่า ใช่ก็เป็นข่าวเย็นที่เรตติ้งสูงที่สุดในช่องอะนะคะ
อืม
คุณสันติสุขบอกว่าอย่างนี้ ผมยืนยันว่าทุกรายการที่ผมทำหน้าที่จนถึงนาทีสุดท้ายไม่เคยโกหกบิดเบือน ไม่ใส่ร้ายป้ายสีใคร มีแต่พวกที่ไปกล่าวหาแบบเลื่อนลอย ตัดต่อใส่ร้ายอีกต่างหาก แน่นอนผมเคยตอบโต้ เอาหลักฐานข้อมูลข้อเท็จจริงมาชี้แจงหักล้างผู้โกหก โดยเฉพาะโกหกใส่ร้ายในหลวง และผมก็ทำต่อไปแน่ อย่างสุภาพชน เสรีภาพสื่อต้องไม่ใช่เสรีภาพให้ใครมาโกหกยังไงก็ได้ โดยไม่รับผิดชอบต่อคนดูนะครับ ถ้าการตอบโต้ม็อบด้วยข้อมูลจริง แล้วทำให้ม็อบที่ด่าในหลวงด้วยถ้อยคำหยาบคายไม่พอใจ จนพานไปกดดันคุกคามนักข่าวภาคสนาม เราควรโทษใครครับ เช่นเดียวกันอีกคนหนึ่งพี่ปอง เมื่อวานนี้พี่ปองโพสต์ภาพ จริงๆพี่ปองโพสต์สั้นๆว่า keep going อัลลี keep going
ครับ อืม
แต่พอหลังจากนั้นเนี่ยพี่ปองก็ไป edit เพิ่มต่อว่า
ครับ
ทำในสิ่งที่เชื่อ และเชื่อในสิ่งที่ได้ทำลงไป และจะทำอย่างนี้ให้ดีขึ้นไปอีกตลอดไป ในฐานะผู้หญิงคนหนึ่งนักข่าวคนหนึ่งพิธีกรคนหนึ่งเชื่อมั่นในชาติศาสตร์กษัตริย์ ไม่เคยบิดเบือน ไม่เคยบิดเบี้ยว ซื่อสัตย์ต่อตัวเอง ซื่อสัตย์ต่อวิชาชีพ เป็นอย่างนี้มาแต่ไหนแต่ไร ทำอย่างนี้แต่ไหนแต่ไร แล้วเธอก็บอกว่าเห็นกันอยู่ ก็คงเห็นกันอยู่ ไม่ต้องเอื้อนเอ่ยอะไรให้มากความ แล้วก็ แฮชแท็ก ก็ออกมาดีๆ แท้ๆ
ครับ
เช่นเดียวกันอ่า
อีกคนหนึ่งคุณสถาพรเกื้อสกุลนะครับเป็นอดีตผู้ดำเนินรายการเนชั่นเจาะข่าวเช้า
ค่ะ
แล้วก็เนชั่นเจาะข่าวโพสต์ข้อความเช่นเดียวกัน ในหัวข้อสังคมบิดเบี้ยวเพราะสื่อบิดเบือน หรือเพราะใครพยายามปิดบังความจริง บอกว่าสังคมยุคปัจจุบันที่อาจเรียกได้ว่าเป็นสังคมยุคสื่อสาร ความเจริญก้าวหน้าหรือความอยู่รอดของสังคมขึ้นอยู่กับคนในสังคม ได้รับข้อมูลข่าวสารถูกต้องทันเวลาและปรับตัวได้อย่างเหมาะสม สื่อจึงถูกจับตามองเป็นพิเศษเพราะสื่อมีบทบาทสำคัญในการเสนอข่าวสารข้อเท็จจริง ตลอดจนชี้นำความคิดของคนในสังคม สื่อสามารถแสดงบทบาทหน้าที่ในขอบเขตที่แตกต่างกัน แต่สาระสำคัญยังคงประกอบไปด้วย หนึ่ง การรายงานข่าวสารสถานการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยข้อมูลข้อเท็จจริง สอง การแสดงความคิดเห็น ซึ่งสื่อจะต้องทำหน้าที่แทนประชาชนด้วยการเสนอความเห็นตั้งคำถามในเรื่องราวหรือเหตุการณ์ต่างๆ ต่อสาธารณชนและชี้นำไปสู่การแก้ปัญหาอย่างเหมาะสมสร้างสรรค์ และให้ข้อมูลความจริงหากว่าเนื้อข่าวนั้นบิดเบือนหรือว่าเป็นเท็จ เพื่อให้ประชาชนรับรู้ความจริง ไม่ใช่นำแต่เสนอทั้งทั้งที่รู้ว่าเนื้อข่าวนั้นเป็นเท็จ อันนี้ผมเพิ่มเติมให้อย่างกรณีล่าสุดโดนัลด์ทรัมป์แถลงอยู่สื่อสหรัฐหลายเจ้าที่เป็นเจ้าใหญ่เนี่ยตัดเสียงเลยนะบอกว่าเป็นข่าวปลอมเลยด้วยซ้ำอ่าสามนะครับ
ไม่นำเสนออืม
การให้ปัญญากับผู้เสพสื่อนอกจากรายงานข่าวแล้ว สื่อต้องทำหน้าที่ให้ปัญญากับผู้ชม ทั้งความรู้ในด้านวิชาการ เฉพาะเรื่องที่นำเสนอและความรู้ทั่วไป มีจุดมุ่งหมายให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้น ดังนั้นการทำหน้าที่สื่อคล้ายกับการทำอาหาร มีเจ้าของมีผู้จัดการร้าน มีผู้เลือกซื้อวัตถุดิบ มีพ่อครัวหรือว่าเชฟคอยปรุงอาหารให้กับลูกค้า องค์กรสื่อคล้ายกัน เจ้าของกองบรรณาธิการเหมือนผู้จัดการ มีนักข่าวคือคนที่ไปเลือกซื้อวัตถุดิบ ผู้ประกาศเป็นผู้ปรุงเรื่องราวให้ถูกปากผู้เสพสื่อ เปรียบกับเชฟหรือพ่อครัว อาหารอร่อยถูกปากหรือไม่อยู่ที่เชฟ การนำเสนอข่าวจะได้รับความสนใจมากน้อยอยู่ที่ผู้ประกาศที่สำคัญเมื่อวัตถุดิบสำหรับทำต้มยำกุ้ง ลูกค้าสั่งต้มยำกุ้ง พ่อครัวจะปรุงแกงจืดไปเสิร์ฟ มันใช่หรือ การที่บอกว่าสังคมบิดเบี้ยวแล้วกล่าวโทษสื่อหรือผู้ประกาศคงไม่ถูกนัก ส่วนตัวแล้วที่ผ่านมาทำหน้าที่พ่อครัวปรุงรสให้ถูกปากแต่ไม่ทำต้มยำกุ้งให้เป็นแกงจืดเพราะนั่นคือการบิดเบือนนั่นคือการไม่ทำหน้าที่เสนอสิ่งที่เป็นจริงและที่ไม่ทำอีกอย่างคือการเสนอความจริงแค่ครึ่งเดียวเพื่อประโยชน์บางอย่างอันนี้เลวยิ่งกว่าการไม่นำเสนอเสียอีกเพราะคุณกำลังปิดบังความจริงอีกไม่นานความจริงจะปรากฏผู้ชมจะตัดสินคุณเองอย่าปิดแผ่นฟ้าด้วยฝ่ามือ อันนี้ผมเพิ่มเติมให้ไม่พูดถึงเนชั่นแล้วกันเอาประสบการณ์ตรงสมัยที่ยังเป็น
ค่ะ ค่ะค่ะ
เอ เอส ที วี
สมัยการเมืองแรง
ผมไปทำข่าวคุณทักษิณกลับประเทศไทยกราบแผ่นดิน
ๆ คือตอนนั้นมีกลุ่มนปชละกลุ่มเสื้อแดงละอ่า
มีแล้ว วันนั้นไปกับพี่บาสมีมวลชนไปรอคุณทักษิณที่สนามบินหลายพัน
ค่ะ อ่าฮะ
สิ่งที่ทีมข่าวเราทำคือถอดโลโก้ทุกอย่าง เอารถไปจอบรายงานอยู่ไกลๆ
รถรถ ค่ะ
ถามว่ามีมวลชนมาจ้องหน้าไหมมี
อ่า
ตอน ห้าสาม เกิดเหตุการณ์เผาบ้านเผาเมือง
ค่ะ
นักข่าว เอส ที วี ไปทำข่าวทุกที่ถอดโลโก้ไม่แสดงตนแต่ก็ไป
ค่ะ รถ รถยังไม่เอารถที่ติดโลโก้ช่องจำได้เลยตอนนั้นน่ะ
อ่า ครับ ล่าสุดเหตุการณ์
อ่า
สิบสี่ ตุลานักข่าวผู้หญิงเราไปช่วยกันเหตุชุลมุนวุ่นวายด้วยซ้ำถามว่าเราอาจจะไม่ได้รับการต้อนรับอาจจะมีคนมาหาเรื่องเราเราอาจจะไม่สามารถแสดงโลโก้ของเราให้กับคนอื่นได้เห็นว่าเราเป็นสำนักไหนและอาจจะต้องเรียกเลี่ยงเลี่ยงที่จะตอบคำถามเวลามีคนถามว่ามาจากไหนด้วยการตอบว่ามาจากสื่อผู้จัดการเป็นต้นอะไรแบบนี้แต่เราเคยมีปัญหากับบทบาทจุดยืนของเราไหมผมคุยกับพี่ๆทุกท่านไม่มีเพราะเรารู้ดีว่าเราทำอะไรอยู่
อ่าฮะ ค่ะ อืม อือฮึ ค่ะ ค่ะ อืม แล้วประเด็นก็คือต้องไม่ไปโกหกโดยการไปอ้างสถานีช่องอื่นด้วย
ใช่
เพราะนี่ผิดละ
ใช่
ถ้าจะให้ได้ข่าวแล้วต้องไปโกหกคนอื่น แล้วมันทำให้เกิดความเสียหายกับผู้อื่นด้วย อันนี้ไม่ใช่ละ มันมีวิธีค่ะ
เออ
เราอาจจะเป็นเพราะว่าเราเราสัมผัสโดยตรงมั้งคุณโก้
ใช่ใช่
บางที่เขาอาจจะไม่ได้สัมผัสโดยตรงอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะไม่ชิน
เออ ไม่ชินหรอ ก็ปีห้าสามก็คาราวานคนจนก็ไป
เออ เนาะ
ถ้าเป็นอย่างเงี้ยแหละค่ะ คือถ้าอิงการเมืองปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีปัญหาแบบนี้ แต่อยู่ที่ว่าวิธีการในการรับมือในการแก้ปัญหา
ครับ
เขาก็เลือกวิธีการแก้ปัญหาว่า เพราะฉะนั้นก็กลับไปเป็นยุคเดิมอย่างที่เคยเป็น
อ่า
หลายคนบอกว่า เอ๊ะ เปลี่ยนไปอะไรยังไงไหม ดิฉันเนี่ยมองสวน สวนทางคนอื่นเลยนะว่าไม่เปลี่ยน เขาแค่กลับไปเป็นยุคเดิมแบบที่เขาเคยเป็น
ครับ แต่ประเด็นที่ผมจะสื่อคือผู้บริหารช่องเราไม่เคยออกมาบ่นนะ
มันมีที่ไหนคุณมานั่งแถลง <laughs> ไม่มี ไม่มี ก็ลามไปถึงโฆษณาค่ะ มีคนไปถามเพราะว่าก่อนหน้านี้คุณหมอเหรียญทองโฆษณาลงโฆษณารายการตอนเย็นนะนะของคุณอัญชลีอะโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ
อืมอืมอืม ครับ
ก็คุณหมอเหรียญทองเมื่อวานนี้ทั้งโพสต์คลิปคุณสนธิอะนะคะ สนธิทอล์กนะ คิดว่าชนะแต่แพ้ล้มกระดาน แล้วก็รวมถึงโพสต์อีกหนึ่งโพสต์ ก็มีคนเข้าไปถามคุณหมอนะคะ ว่าคุณหมอแล้วคุณหมอจะถอนโฆษณาออกหรือไม่อย่างไร คุณหมอก็เลยตอบกลับไปว่า ถอนตั้งแต่ หนึ่ง ธันวาคม หกสาม เป็นต้นไปครับ ก็แกก็มาโพสต์อีกครั้งหนึ่งนะคะว่ามีหลายท่านถามผมว่าผมจะยืนหยัดกับเนชั่นทีวี ยี่สิบสอง หรือไม่ ผมขอเรียนว่าผมได้เห็นโพสต์แสดงความคิดเห็นต่างๆของผู้บริหารคนใหม่ของเนชั่นแล้ว ผมและโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะก็ขอลาออกจากเนชั่นตั้งแต่ หนึ่ง ธันวาคม หกสาม ตามน้องๆทุกคนไปด้วยสิครับ
ครับเมื่อวานนี้คุณหมอแชร์โพสต์ของคุณสนธิด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
ครับก็ขอขอขอบพระคุณมาณที่นี้นะครับ
ใช่ ค่ะ
เปลี่ยนบรรยากาศไปดูข่าวดีๆกันสักหน่อยก่อนที่จะไปปิดท้ายเรื่องของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นภาคใต้เมื่อวานนี้ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ที่นครนะนะพาไปดูที่ชลบุรีกันก่อนนะครับเมื่อวานมีการรวมตัวกันของประชาชนในพื้นที่ชลบุรีหลายหมื่นคนพร้อมใจกันสวมเสื้อสีเหลืองและก็เสื้อสีชมพูไปที่บริเวณสะพานใหม่เลียบชายทะเลหรือว่าสะพานชลมากวิถีเฉลิมพระเกียรติ
อืมอืมอืม
แปดสิบสี่ พรรษานะครับแสดงกิจกรรมปกป้องสถาบันนะครับก็มีบุคคลที่มีชื่อเสียงไปร่วมหลายคนก็มีคุณบินและก็คุณเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ไปด้วยนะก็มีการเดินขบวนกันมาจากบริเวณสะพานไปที่หน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรีมีการชูพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงราชินีไว้เหนือศีรษะก่อนจะส่งเสียง ทรงพระเจริญตลอดเส้นทางนะครับคุณบินบรรลือฤทธิ์ให้สัมภาษณ์บอกว่าตนเองแล้วก็คุณเอกพันธ์เนี่ยพร้อมจะเดินทางไปทุกจังหวัดที่พี่น้องชาวไทยทำกิจกรรมเทิดทูนและก็ปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์และบอกได้ว่าถึงเวลาแล้วที่คนไทยจะต้องออกมาปกป้องพระองค์ท่านซึ่งต้องการกำลังใจจากประชาชนทุกคนส่วนผู้ที่ล้มล้างสถาบันตนเองและผู้มีความจงรักภักดีจะรอให้ถึงที่สุดซึ่งเมื่อถึงเวลานั้นแล้วก็ยังไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเช่นเดียวกับทางด้านของนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองข้างคอกนะครับคุณพิรมอาจวารินบอกว่าตนเองและชาวชลบุรีมีความจงรักภักดีพร้อมที่จะปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ที่มีมาแต่โบราณกาลกิจกรรมที่เกิดขึ้นเป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยและไม่มีการปะทะกันกับมวลชนฝ่ายตรงข้ามแต่อย่างใดครับ
ไหนๆก็พูดถึงประเด็นนี้แล้วขอเอาประเด็นคุณเทพไทยขึ้นมาก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาประเด็นของคุณคุณธนาธรไปไว้เบรกหน้าอย่างนั้นดีกว่านะเพราะแบบนี้ไงคุณเทพไทยก็เลยออกมาชี้อะว่าทำไมกลุ่มปกป้องสถาบันได้รับการดูแลไม่เหมือนกับอีกกลุ่มหนึ่งคุณเทพไทยบอกว่าส่วนใหญ่เป็นมวลชนจัดตั้งมาด้วยนะอย่าเพิ่งส่ายหัว
อืม อืม อ่าได้ได้ ครับ
<laughs> อย่าเพิ่งส่ายหัวคุณเทพไทยเสนพงษ์นะแกพูดถึงการที่พลเอกประยุทธ์ออกมาปรามว่าไม่ให้มีการจัดม็อบมาชนม็อบเพราะว่าไม่ใช่การแก้ปัญหาความขัดแย้งซึ่งคุณเทพไทยบอกว่าเรื่องนี้ก็แสดงความกังวลแล้วก็เป็นห่วงสถานการณ์การเมืองมาโดยตลอดนะคะเพราะว่ามีความพยายามจะสร้างสถานการณ์ให้เกิดม็อบชนม็อบมาโดยตลอดเลยต้องขอบคุณพลเอกประยุทธ์เป็นอย่างยิ่งที่ได้แสดงท่าทีอย่างจริงจังส่งสัญญาณไปถึงทุกฝ่ายไม่ให้มีการจัดชุมนุมในลักษณะเผชิญหน้ากันไม่ว่าจะเป็นคณะราษฎรหกสามหรือว่ากลุ่มปกป้องสถาบันหรือกลุ่มมวลชนใดๆก็ตามเลี่ยงได้เลี่ยงอย่าจัดที่เดียวกันวันเวลาเดียวกันหรือสถานที่เดียวกันเจ้าหน้าที่เองต้องดูแลความสงบเรียบร้อยทุกด้านนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง จะต้องมีการประสานบริการจัดการชุมนุมของทุกฝ่ายให้เป็นไปโดยความเรียบร้อย โดยกลุ่ม ปกป้องสถาบัน คุณเทพไทยใช้คำว่าส่วนใหญ่เป็นมวลชนจัดตั้ง มีการระดมมวลชน และได้รับการอำนวยความสะดวกจากเจ้าหน้าที่รัฐนั้น จะต้องหลีกเลี่ยงและห้ามปรามไม่ให้มีการดำเนินการลักษณะม็อบชนม็อบเด็ดขาดนะคะ ขณะเดียวกันพลเอกประยุทธ์ต้องส่งสัญญาณไปกำชับเจ้าหน้าที่ภาครัฐที่รับผิดชอบโดยตรงต่อการทำผิดกฎหมาย ว่าจะต้องบังคับใช้อำนาจบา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 ว่ากันไป เขาไม่ฟังคุณเทพไทยประโยคหลังแล้วล่ะ เพราะมันมีประโยคนึงที่บอกว่ากลุ่มปกป้องสถาบันส่วนใหญ่เป็นมวลชนจัดตั้งมาและได้รับการอำนวยความสะดวกจากเจ้าหน้าที่รัฐ
ครับ
ทัวร์ยังไม่ต้องไปลงค่ะ พรรคเดียวกันเองลงให้แล้ว
อืม
คุณราเมศรัตนชเวงโฆษกของพรรคประชาธิปัตย์โพสต์ใน Facebook ส่วนตัว แชร์ข่าวดังกล่าว แล้วบอกว่าแล้วพวกที่จับจ้วงก้าวล่วงสถาบันจัดตั้งไหมครับ ใครอำนวยความสะดวกครับ แฮชแท็ก ราเมศชี้เปรี้ยง กลุ่มจาบจ้วงสถาบันมีการจัดตั้ง และอำนวยความสะดวกโดยคนที่คิดไม่ดีกับแผ่นดิน ซึ่งโอ้โห เท่านั้นแหละคุณแชร์กันเยอะมาก
คืออันนี้คุณคุณราเมศเขาล้อพาดหัวของไทยโพสต์ที่ไปโค้ดมาจากคำพูดคุณเทพไทย
ใช่ไทยโพสต์ใช่ ถูกต้อง แต่ว่าแกตั้งคำถามสั้นๆไปนั่นแหละว่าอีกกลุ่มหนึ่งล่ะ
อืม
จาบจ้วงไหม เอ่อ จัดตั้งไหม และใครอำนวยความสะดวกให้
พูดกันตรงๆ ไม่โลกสวย
อืม
ก็มีทั้งคนที่มาด้วยใจทั้งสองฝ่าย แล้วก็บางส่วนก็คงจะถูกจัดตั้งมา
ใช่
อันนี้ก็เข้าใจได้ คุณเทพไทยทางการเมืองมานาน
ค่ะ
คุณเทพไทยไม่เข้าใจเหรอ คุณเทพไทยไม่เคยขนคนไปร่วมกิจกรรมอะไรเลยหรือ แล้วในงานนั้นคุณเทพไทยไม่เคยเจอคนที่มีจิตใจจะมาร่วมจริงๆเลยหรือ
ค่ะ
ผมมองว่าการที่คุณเทพไทยมาฟันธงแบบนี้เนี่ย
อืม
ดูถูกน้ำจิตน้ำใจคนไทยมากไปหน่อยนะ
ถามว่าจัดตั้งมีไหม มี เพราะว่ามันต้องมีแกนนำนึกออกไหมคุณโก้คำว่าจัดตั้งหมายถึงว่าเป็นคนที่เริ่มขึ้นมาว่าเราคงจะต้องทำอะไรในการที่จะแสดงออกซึ่งสัญลักษณ์
อืม อืม อืมอืม
แต่ว่าจะช่วยกันมากช่วยกันน้อย ใครมีเท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ยว่ากันไป อย่างจังหวัดบ้านดิฉันประจวบคีรีขันธ์คุณโก้
ครับ
มีท่านหนึ่งเนี่ยมาตั้งคำถาม ก็ไม่ได้ว่าอะไรเลยนะคุณโก้
อ่าอ่า
ก็มาตั้งคำถามว่า แล้วเนี่ยจะทำอะไรยังไงได้ พวกที่มันจาบจ้วง
ครับ
แสดงพลังจะช่วยอะไรยังไงกันได้ เสียงบไปเปล่าๆ คุณป้าท่านหนึ่งเนี่ยมาปาสลิปใส่ก็คือฉันบริจาค ฉันช่วย รวมกลุ่มกัน แล้วไปบอก ไปแจ้ง มันคือมันต้องแจ้งถูกว่าเป็นสถานที่ราชการ
ครับ อ่าอ่าใช่ ใช่จะขอจัดกิจกรรม
ต้องไปแจ้งก่อนว่าอาจจะขอจัดกิจกรรมแบบนี้แบบนี้นะ แต่งบไม่ต้อง เดี๋ยวออกกันเอง บริจาคกันเอง
ใช่
ก็มีเยอะในลักษณะแบบนี้ พอมีสสในดวงใจอ่ะคุณ
อืม อืม
มาพูดลักษณะแบบนี้หลายคนเสียใจ เสียใจมากด้วย
คืออย่าเอาการเคลื่อนไหวทั้งหมดมองเป็นการเมือง
อืม
หลายคนที่ออกไปแสดงพลังปกป้องสถาบันไม่ได้ต้องการที่จะไปสนับสนุนกลุ่มใดทั้งสิ้นแต่ต้องการที่จะมาแสดงพลังปกป้องสถาบันเพียงเท่านั้นจริง
อืมอืม อืม การเมืองใช่ แต่ก็จะต้องมีคำเตือนค่ะว่ามันมีความคาบเกี่ยวกัน
ๆอืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งสัญลักษณ์ที่ใช้พฤติกรรมที่แสดงออกเนี่ย
ใช่ อ่า
คุณทำอย่างใดอย่างหนึ่งปุ๊บเนี่ยก็จะถูกตีความถูกเหมารวมไป เดี๋ยวพักสักครู่จะต้องพากันและช่วยกันเตือนสตินะคะ
ใช่
อันนี้ต้องขออนุญาตเลยอาจจะไม่
ครับ ไม่ถูกใจคนดูเราหลายคน
อาจเอออาจจะไม่ถูกใจใครแต่ว่าแต่ว่าต้องเตือนสติต้องบอกกันอะไรที่ดีเราสนับสนุน แต่อะไรที่จะเป็นข้อบกพร่องเราต้องช่วยกันเตือนสติ
ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูค่ะ
อืม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชนะคะ
ครับ